สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำอาหารเจกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะต้มกะหล่ำเจนะคะ มีวัตถุดิบดังนี้ค่ะ มีกะหล่ำที่เราหั่นแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ มีซีอิ๊วขาว มีซอสปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็เห็ดหอมแห้งแช่น้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเรามาลงมือทำกันเลยจ้า ตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนค่ะ แล้วจะนำกะหล่ำมาทอดนะคะ ทอดให้ได้สีไม่เกรียมอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นำเห็ดหอมมาคั่วค่ะ
คั่วเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำต่อไปจ้า เมื่อทอดกะหล่ำเสร็จแล้วก็มาเทใส่หม้อเลยค่ะ อันนี้ก็คืออีกกระทะหนึ่งที่เราทอด การที่เรานำไปทอดนี่ก็คือว่าจะทำให้กะหล่ำนิ่มค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส แล้วก็เติมเกลือนิดนึงค่ะ เติมเกลือไปนิด แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า เอาพอท่วมกะหล่ำนะคะ แล้วก็นำไปตั้งไฟเลยค่ะ นำมาตั้งไฟแล้วเดี๋ยวเราจะตุ๋นไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ เราตุ๋นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมาเปิดดูกันค่ะ กะหล่ำก็เปื่อยแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราตุ๋นไฟอ่อนๆไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กะหล่ำตุ๋นเจของเรา ตุ๋นเห็ดหอม ทานร้อนๆกับข้าวสวยได้เลยจ้า อร่อยค่ะ น้ำพริกน้ำปลา ซีอิ๊วขาวน้ำปลา น้ำส้มนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวคุณแม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ